ครับผมสวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องทุกคนทุกท่าน ขอให้ อะไรๆก็ใหม่ๆและดีขึ้นครับพี่น้องเพื่อนฝูงทุกคน แฟนคลับ ทั้งหลายทั้งปวงทุกคนโดยความเคารพคิดฮอดคิดถึงครับฝากถึง ผู้ เดินทาง ไปทำการทำงาน ทางเมืองไทยเมืองลางก็ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยครับ สำหรับ เช้านี้ ขอนำพาพี่น้อง เอา สู่ช่อง คนรักเกษตร รายงานตัวครับคนรักเกษตรสวนพิรมไพร พาพี่น้องพาพี่พาน้องเพื่อนฝูง ทุกคน พ่อแม่ลุงป้าอาอา น้าน้องนุ่งลูกหลาน ด้วยความเคารพครับพาพี่พาน้องเยี่ยมชมอัปเดต ผักไฮโดรออร์แกนิกครับนี่เขาก็ปลูกแบบ ออร์แกนิกครับพี่น้องผักหอมเปรย์ ผักหอมเปรย์พื้นบ้านเฮา ภาษาอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องกำลัง ลงปลูกครับกำลังลง ในกระถาง บ่ได้ลงพื้นดินครับทางใต้ก็สิเป็น ลักษณะนี้ครับพี่น้อง ปลูกแบบ ออร์แกนิกครับ รากของเขาครับทางใต้ก็ที่ควายดูด ซึมลงไปกินน้ำครับกินน้ำกินสารอาหาร ที่เฮา ได้ ใส่ให้เขาครับปุ๋ย AB ครับพี่น้อง ครับภาคส่วนทุกคนทุกท่านก็เข้ามาเบิ่งเยี่ยมชมครับ จะเป็นสะระแหน่ ปลูกลงแบบเดียวกันครับปลูกลงแบบ ไฮโดรออร์แกนิก ทุกสิ่งทุกอย่าง ครับจะเป็นเบี้ยกล้า พืชผักใหม่ๆ ผักคะน้าผัก ที่ผักสลัดก็ลงได้ครับลงได้คือกันพี่น้องก็เบิ่งเยี่ยมชมครับเป็นแนวทาง เป็นรูปแบบ ช่องทางของคนรักเกษตร ขึ้นช่ายครับขึ้นช่ายก็ปลูกคือเก่าครับเหมือนเดิม วิวัฒนาการ ออร์แกนิก ผักปลอดสารครับผักปลอดสารพี่น้องเขาก็ปลูกแบบ วิธีการรักษาก็บ่ได้ยุ่งยากครับก็ง่ายกว่าเราปลูกลงพื้นดินบ่ได้เอาหญ้าเอาโย บ่ได้ ติดเชื้อโรคง่ายครับเพราะว่า บ่คือเราปลูกสภาพพื้นดิน เกิด การรักษาดูแลก็ยากกว่า ขั้นตอนนี้ครับเราปลูกแบบนี้ก็คือ บ่ได้เกิดเชื้อโรคเชื้อรา ลงในดินในรากเขาเราก็รักษาไปครับดูแลอีกไม่กี่วันก็เติบโต ได้จำหน่ายแบ่งปันและขายไปให้พี่น้องทุกคนทุกท่าน เข้ามา เยี่ยมชมครับเป็น ตัวอย่างก็หลายช่องทางครับทุกมื้อนี้ ก็วิวัฒนาการการ ปลูกพืชผัก ก็ เนื้อที่บ่หลายเฮาก็สามารถ ขยาย ลงพืชผักได้ครับเพราะว่าเฮาก็ปลูก ข้างล่างเฮาสิลงแบบเป็น แปลงผัก หรือเฮาสิเฮ็ดเป็น แปลง ลงดินก็ได้ครับเพราะว่าโซนทางใต้ ส่วนทางเทิงเฮาสมมุติว่า พวกที่ ท่านใดที่สถานที่ คับแคบก็สามารถเฮ็ดได้ครับก็ปลูกแบบ ออร์แกนิกได้พี่น้อง บ่หาตัวหนึ่งที่หลายครับเฮาก็สามารถสร้างรายได้ หาเม็ดเงิน ได้จุนเจือครอบครัวแล้วอยู่ได้กิน ได้ หมุนเวียน จำหน่ายขายไป ได้คือกันครับพี่น้องก็ขอให้เบิ่งเป็นช่องทาง สำหรับ ทางใน เฮาก็ ทางใต้เฮาก็สิเป็น ครับเปิดเลี้ยงแหนแดงครับปล่อยแหนแดงปล่อยหอย เชอรี่สีทอง เอาไว้จะอยู่ได้กินเลยพี่น้อง ไว้จะอยู่ได้กินเฮาก็เฮ็ดไป ทุก การเวลา ก็ การเฮ็ดการทำอันนี้ก็บ่ทันลงครับพี่น้องก็บ่ทันลง ค่าปีใหม่พี่น้องหยุดพักงาน 2-3 มื้อเฮาก็ บ่ทันได้ลงมือก็ขอพี่ขอน้อง เบิ่งเยี่ยมชมครับเฮาก็เอาน้ำใส่กระถางก็สิมีปุ๋ย AB มี สาร เคมีเฮาบ่คือเคมีบ่ใส่ครับพี่น้องเฮาก็ใส่แบบ ง่ายๆคือการดูแลรักษา พี่น้องป้องไปก็เข้ามาเบิ่งอ้ายชาย พ่อแม่ทุกคนทุกท่านครับ โซน ทางใน บ่อเฮาก็ปล่อยแหนแดงคือเก่าครับในปล่อยแหนแดงพี่น้องปล่อยลงไป